วขอดไปขอดปัดตัวในอีโนนึงตัว venir. สบายดีพี่น้องเบอร์สกูสกุเลเด้ด้วยบอว่าสิเป็นพี่น้องฝังลาวพี่น้องพังไทยรวมทั้งที่พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศก็คือกันเนาะแม่น้องโซกับทักไทยสบายดี สบายดีตอนแดงๆอีกแล้วพี่น้องมื่อกี้กะไม่้องโซกับสิผาพี่พาน้องเขาปลาหาหน่อไม้พี่น้องเอ้ยอันไม่้องโซกขึ้น่าอันอยากมุกหน่อไม้ยเป็ั่นซอทั้งย่ายเพิ่นกระยาคณะเขาเลยสิลลองมาหาหน่อไม้เบิ้งมามื่อกี้กัมาหลายคนเติมพี่น้องเอ้ยมากะมีพอลงโซกแล้วกะไอ้ไส้แล้วกะเอือยสาวอีกคนนึงพี่น้องเอ้ยแต่ว่าก่อนไปกับไม่้องโซกะขอขอบคุณเนาะเอฟซีทุกท่านที่เข้ามาติดตามครับซมไม่้องโซกเนาะมาให้กำลังใจตลอดมากะขอขอบคุณในรายเด้อพี่น้องเด้อ ไปพี่น้องรุ่นไปแล้วไม่้องโซกว่าหาหน่อไม้รอบแรกวันนี้ไม่้องโซกสิได้บอลน่อไม้พี่น้องเอ้ยสิได้ไายสบายนะไปสบายดีพี่น้องฟอนฟอนองโซกขึงขังพี่น้องเอ้ยวันนี้มาหาหน่อไม้รอบแรกเสียงเพิ่นสบายดีโอเคพี่น้องเดี๋ยวไปหาเขาปลาหาหน่อไม้ก่อนบาดส่วนฟอนองโซกเพิ่งจะเขาเอาอันน้ำลุ่งเพิ่นพี่น้องเอ้ยคือไอ้พี่น้องโซกแล้วก็ต้องเอื้อนลุ่งเนาะดิไรน้อเทียวไงของไงไอ้ดิ lệch vài tay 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 Ôi, tay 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 hèn mất tay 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 Ôi ตามเสียมกัรอน,นอซ้ำบานี่สิกินมงหงนี่โอ้ยโ,ยโยน่องถือซับซ้ำม,ม่อไ้อาจับ้าง่างโอ้ย <c oughs>

ว่าพันหรอเนี่ยอะไรอ่ะ จะไปตะปายมันโอ้โหช็บปไปแี่สิบรีกินแล้เสียมนี่แล้วเสียมนี่ก็ได้ ไม่มกได้ซยเบิดเออ สองงอโซนกันต่จะโอนนังดินสัวขอดไปขอดกดโอ้ยตจะโอนออกโซนกันเจ้าคุองานีเนาะรอให้กอนอโซน่ก่อน nó nâng nó nâng vật ôi ôi làm xiêm cái đài bây giờ giặt hài đấy nó làm xiêm nè bà khóc mà này đấy, năng nè, cái này, ôi, nhảy này đấy làm xiêm này này, đấy, uh, này đấy. cấp ai nó hai, cũng bị nói, hai cái ตอนนี้กาไม่ต้องโซคกับอะไเส้าหานน้ำใหม่เลียวพี่น้องเอ้ยเตรียมสีเมื่อแะบาดน,น,นี่เมื่อไงหัวยงก้นพึ่งอยู่เมืออ่อไงกับสีเมื่อแบ่เพื่อนอันเออเมื่อแบ่เทียงอายก้นพวา่ามาหาหน,าหนออ้อยู่หน้าอายเพื่อนมือนพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวอ,อันไม่ต้องโซคกับสีห้เบิ้งหน้าก้นบลาหลายๆสำไรนะนี่หน่าอีกกรดิมีต้นนงแบบไงพี่น้องเอ้ยปาดหนงขาวๆโอ้สมใจไม่ต้องโซคอยากมุกเลยพี่น้องเอ้ยทางหน้อาอ,อยากมุกเมื่อไงกับสีเฮ็ดมุกหน้าใหม่เดี๋ยวพี่น้องเอ้ยบแล랙นี่ก็ได้เออแกงหนนอักะ แกงไหนเทื่อกับบ่อยากแกงนี่พี่น้องเอ้ยอืออยากมุกบัดนี่โอเคเดี๋ยวเมื่อก่อนบัดนี้ตอนนี้ก็กําลังฮอดเทียงพี่น้องเอ้ยกําลังนั่งพักผ่เดี๋ยวอีกจะนอยก็สิได้เมื่อแล้วบดนี้เพราะว่ามันก็ใกล้สิค่ํานะมาหาอันนอไม้อยู่หน้าอายเพิ่นอันนี้ก็สิเป็นอันสาวอ่อนพี่น้องเอ้ยสาวอ่อนลูกสอันน้องอันลูกสาวของอายแม่น้องโเองเห็นบ่สบายดีปะนั่นน่ะสบายดีบ่กลังอันกลังเฮียนยาพี่น้องเอ้ย อันเกิดน้ำหนัง well, นอันนองโซกอันประมาณสองเดือนหรือหรือว่าสามเดือนหักว่าเป็นอะไรคุณใกล้ไกล้กันปะไก่กุ๊กไก่้เบาบ้างละกำลังว่าเป็นเดี๋ยวให้เบิรงกน้องใหม่อีกก่อนพี่น้องเอ้ยปั๊ดมีตะนังดินมันบ้างเลยคุณผู้ที่เต็มตาหักกินกับบะเบสออกพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอันสีแดงใหง่ายเพิ่นไปขายอยู่ตลาดเน่ส่วนน้องโซมกับสิเห็ดมุกเน่เมือแดงนะ โอเคเดี๋ยวเมื่อก่อนบัดน,นี้เดี๋ยวมาพอกันอยู่เฮือนพ่อดีพี่น้องเอ้ยบัดนี้นเนพราะว่ามันใกล้ๆสิคำ่ำนะตอนนี้กะกนใได้องเฮือนนะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวกะสิหยฮ่าเอาโนมัออกปอกก่อนเพราะเพื่อสิต้มสิยังนะเดี๋ยวเลือกเอาโนมัที่สิมุกประดงก่อน่น้อยเอาเสียโนมอสูงมันนี่มุกส่วนที่เลือกอะง่ายเพื่อสิตุม่มสูงยัง เอามุกกับปลายดอกเงยเพราะว่าอันเอาแต่ซ้ำพวกกินส่วนที่เหลือก้ตาต้มให้ป็นสินค้าตลาดตัวซีม,มุกเ่ยโอเคพอแดเดี๋ยวจะไปปอกก่อนเดี๋ยวปอกนหไม้ก่อนเอาแต่ลองเหยวมัน กค่อยไม่ด็ีพนยตัดเล็บออกแล้วกระปองไม่ยากบานนี่อตอนนี้กะระปองแล้วเลยกระเด็บมาหลายติื่นพอุเยอะแรงก่อน ต้นนี้ก็ล่างเรียบร้อยเลยเดี Bel ๋ยวสิเอาไปจักก่อนจักกาบเลยเอาผ้าเอาอปเอ้ยเอาอันมีทรงคมมีทรงคมมาซอยเอามันสีบางกว่างเป็นเป๊ะๆพราะว่าเหาตุ้มเัาตุ้มนั่งจับตุ้มจืดแต่เขาก็ยังสีมาตั้อยู่นี่เป๊ะๆเป๊ะๆมากเป๊ะแบบนั้นก็เงี่ยงอ่ะ ตอนนี้กจาจักเรบร้ยเรยในโหนมือสามซีนโนในหบากหลายเติมหนะึ่มีเหกันครึ่งหมอเกือเบเต็มหมดแล้เดี๋ยวไอใส่หม้อล้วก็ไปตุมก่อน โอเคเดี๋ยวอานำใส่ก่อนเดี๋ยวเอาไปค้างไผ่ไปนี่เดี๋ยวได้วางถาหมออันนี้พุทธม่นองโซกอสิไปตั้มเขาเบือถาก่อนเดี๋ยวตั้มเขาเบือก่อน โอเคเขาเบิกระลกเลยเดี๋ยวไปเบิกหมองน้ำไม้ก่อนมาจืดเดีบอสปัดหมองน้ำไม้กันนี่ก็ใช่จืดแต่อะไรพี่น้องเอ้ยน้ำบุกบักหลายนะโอเคเดี๋ยวปงก่อนหมอน้ำไม้กับปงเรียบร้อยเลยเดี๋ยวตักน้ำไม้ก่อนเอาสีดำดำให้มันมุนแล้วเอาจังสิมะมก โอคต้มกะให้มันมุ่นซํานึงเดี๋ยวเฮาก็สิมาทําการปรุงแล้วก็ใส่น้ํายะนางอย่างต่างๆแล้วก็ใส่อันผักกระแยงแน่แล้วเฮาก็จองเยหกบัดนี้หลังจากเฮาตําแดกแล้วเฮาเอาน้ํายะนางใส่เอาใส่ซําพอปริมาณเอา้าเบือลงหลังจากขเบือลงแล้วก็เอาผักกระแยงใส่หลังจากผักกระแยงเฮาก็ปรุง โอ้ยสิลงเบดก่อนกะเข้มตัวเนอแดงนัวแล้วก็ใส้นำแปลกนิดนึงกับวนนี้ด้ได้ต mm, yes ื่นพ umm ี่น NO ้องเอ้ยสำนัวเออไม่ต้องสู้ไกลนี่ค้นก้อนใหม่หลังจากค้นหลังจากเ้างค้นมันเขากันแดดวนี่เอากระสีมุกใส่นไปตรงมุกใส่นไปตรงแนวหลังห้องกระสีทับกันหนึ่งโอ้โหว่ารู้เลย โอเคหลังจากค้นขอกันได้แล้วก็ทำการมุกก่อนเดี๋ยวมุกก่อนเอาไปต้มบ้างใส่ถ้วยตักไม่ใส่เลยเหมุกลว่าไงตือ มุกป่าบันฮะโอเคสำเร็จไปมุกหนึ่ง ชุดทายวนได้4มุกนี่ได้4มุกพี่น้องเอ้ยนี่ให้ควบมุกยังเอานึงโซเกตเท่าไหร่ใบตองมันอันใบน้อยเดี๋ยวเอาไป1บัดนี้โอเคทาแต่มันสุกบัดนี้เดี๋ยวเบิ่งหมอนึงหน่อใหม่ก่อนป๊าดตู Cứ sống xúc lượt bên ngoài. Yep, bong bóng con bóng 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 นี่พี่น้องครับเค้าแลงไม่้องโศกมันนี่กะมุกหน้าใหม่พี่น้องเอ้ยมาเด้อพี่น้องเด้อมาซีม,มุกหน้าใหม่ไม่ลงโศกเล้อแต่ว่าไม่้องโศกเพราะท่านซีมดอกเดี๋ยวกะคือนเสียบเลยพี่น้องเอ้ยมาเด้อก,กินเขาแล้งไม่้องโศกเล้ออยากเกาเลยพี่น้องเอ้ยอืมอืมเหม็นใช้ปลาจากน้อยครับ ก็กามคนอันที่ว่าเห็นในไลน์เหมือนกันกะอ้าเขาไม่ลงโจกเนาะไอีกตัวนันมาเห็นเพื่อนมาเป็นสร้างเห็นที่อลอยู่อันไกลๆเพื่อนเคยมาพักนั่แต่ว่าตอนเพื่อนเดี่ยวเพื่อนกะไปกับบ้านเพื่อนอะ ตอนนี้ก่ะแม่น้องโซก่ะได้กินเขากินน้ำเดียวเดียวคลิปนี้ก่ะขอพี่น้องเพียงสำนีเนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้าจังพกกันไหมแต่ว่าผู้ใดที่ว่าเขามาเบิ่งใหม่ๆกะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แม่น้องโซกันเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปคลิปต่อไปแน่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าผู้ใดที่ว่าไ่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของแม่น้องโซก่ะอย่าลืมกดกระดิ่งหรือว่ากดติดตามไว้แม่น้องโซกนี่เด้อพี่น้องเด้อ